ไมค์ พิรัชต์อวดภาพน่ารัก ลูกชายช่างอ้อน ได้กอดกันจนหายคิดถึง หลังจากที่เมื่อวานไมค์ พิรัชต์ได้เจอลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์เป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน ซึ่งงานนี้พ่อลูกก็ได้โผเข้ากอดกันกลมด้วยความคิดถึง ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจ และทำให้หลายคนยิ้มตามกันไปด้วย และล่าสุดไมค์ พิรัชต์ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมของตัวเองเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้เจอลูกชาย ซึ่งเป็นภาพที่ไมค์กำลังนั่งต่อของเล่นให้ลูกชายนะครับ และน้องแม็กซ์เวลล์ก็ขึ้นไปขี่บนหลังของพ่อ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆ พร้อมแคปชั่นที่ว่า วันที่รอคอยในที่สุดก็ได้เจอกันนะครับพี่แม็ก วันนี้มีความสุขมากจริงๆ พี่แม็กขอให้อุ้มทั้งวันไม่ยอมลงเลย แทบรวมร่างกันอยู่แล้ว แดดดีรักพี่แม็กมากๆนะครับ วันนี้เราจะกอดกันให้หายคิดถึงกันไปเลย I love you หนึ่งหมื่น ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนพ่อลูกนะครับ หลังจากที่ไมค์ พิรัชต์ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปก็มีแฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้พ่อลูกได้เจอกันก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและชื่นชมในความน่ารักของพ่อลูกอย่างมากมาย มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน